สวัสดีครับผมบอยสติกเกอร์ปากน้ำนะครับผมวันนี้นะฮะเราขับแลมโบมาเราจะโชว์ห้องเครื่องหน่อยนะฮะสำหรับคนที่ชอบใช้เกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะผมนี่นะฮะนี่ใช้แบรนด์นี้นะฮะเราราคาลด 20 ล้านนะฮะ Shine and Chill นะฮะก็ไปดูกันนะฮะว่าห้องเครื่องเป็นยังไง ตัวนี้ก็เป็น forged carbon เนี่ยฮะแล้วก็ส่วนต่างๆของตัวเครื่องยนต์ไม่จะเป็นน้ำมันเครื่องต่างๆ ไม่มีเลยนะฮะเราใช้ตัวนี้ส่วนมากนี่ก็จะมีห้องเครื่องตรงนี้ฮะนี่ตรงคราบดำๆอย่างนี้นะฮะนี่เราฉีดเข้าไปเลยนะฮะฉีดทิ้งไว้นะฮะนี่มันจะเป็นคราบเห็นปะมันจะเป็นคราบตะกอนพวกขี้ไคลคราบตะไคร่น้ำคราบอะไรต่างๆเนี่ยเราฉีดเข้าตรงนี้ฮะมันเงาเลยเห็นไหมแทบไม่ต้องเช็ดเลยนะฮะเห็นไหมหลังทำนี่ฮะฉีดนิดเดียวคือส่วนมากที่จะเป็นตรงนี้เพราะว่ามันเป็นคราบน้ำหล่นลงมาจากข้างบนเนี่ยฮะมันทำให้ไหลลงมาแล้วเป็นคราบได้ฮะส่วนมากจะเป็นตรงเนี้ยที่จะเป็นตะไคร่หรือว่าเขาเป็นด่างๆจุดดำๆเนี่ยฮะมันจะหายได้เลยแล้วส่วนตัวอื่นนะฮะผมใช้อยู่แล้วฮะตัวนี้นะฮะแล้วก็มันจะมีช่วงนี้ฮะนี่พวกเหล็กพวกอะไรฮะฉีดทิ้งไว้เลยนะฮะส่วนพลาสติกหรือตัว forged carbon บอกได้เลยเงาครับน้องๆของจริงฮะไม่ได้พูดเล่นฉีดให้ดูอีกทีฮะนี่ เป็นไงฮะฉีดปุ๊บรอยด่างหายเลยนะฮะรักษาเครื่องต้อง Shine and Shield นะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ผมมั่นใจการันตีลดราคา 20 ล้านนะฮะซื้อซะ ในเพจ คุ้มแน่นอนไป